สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี ที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะ ขอบคุณที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมชุดไทยในต่างแดนนะคะ เราอยู่ต่างแดนเราก็มีวัฒนธรรมของไทยเราเนาะ เนื่องจากกลุ่มของเราเนี่ยหลงไหลและก็ชื่นชมชุดไทยเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ วิถีชีวิตและมรดกทางวัฒนธรรม ความเป็นไทยเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเรามาช้านานเลยนะคะ ไม่ว่าลูกหลานไทยเราอ่ะจะไปลงหลักปักฐานอยู่ส่วนใดของโลก มรดกอันงดงามที่สืบต่อกันมานี้ก็ยังไม่จางหายไป โดยเฉพาะวัฒนธรรมด้านเสื้อผ้าและการแต่งกายแบบต่างๆ ฝรั่งเองก็ชื่นชอบนะคะ ชอบที่จะใส่ชุดไทยกับเราด้วย แล้วก็เข้ามาทักทายด้วยนะคะ ได้เห็นครั้งใดก็ยัง มีความสวยสดงดงามในชุดไทยอยู่นั่นแหละนะคะ มีความเสน่ห์และมีคุณค่าต่อจิตใจของชาวไทยเราเสมอนะคะ ไม่ว่าการเวลาจะนานแค่ไหน ชุดไทยไม่เคยจางหายไปจาก จิตและวิญญาณของคนไทยเราเลยนะคะ หญิงไทยในต่างแดนนะคะ ผู้ตั้งกลุ่ม ขึ้นมานะคะ แล้วก็ริเริ่มที่จะใส่ชุดไทยนะคะ พวกเราชาวกลุ่มนะคะ เรามีคุณพี่คนนี้เลยนะคะ ที่ยืนอยู่ใส่เสื้อสีชมพูนี่เลยเป็น ผู้ริเริ่มนะคะ แล้วก็สร้างกลุ่มคนไทยเราเพื่อที่จะได้ชุดไทยให้เผยแพร่ไปทั่วโลกนะคะ พี่เขาเป็น คนตั้งกลุ่มขึ้นมาเนาะ แล้วพวกเราก็ได้ใส่ชุดสวยๆตามนี้เลยนะคะ เกิดความหลงไหลในเสื้อผ้าอาภรณ์นะคะ ชุดไทยอ่ะหรือเป็นชุดไทยที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือที่สำคัญ ก็คือการที่ได้เห็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวงนะคะ ท่านทรงสร้างงานเกี่ยวกับผ้าไทยและอนุรักษ์ชุดไทยที่สวยงามไปให้เผยแพร่ไปสู่สายตาชาวโลกเลยนะคะ จึง ยิ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้กลุ่มของเราอะนะคะ ชาวกลุ่มแม่บ้าน เอ่อมีความคิดที่อยากจะ เพื่อที่จะอนุรักษ์และเผยแพร่ความงามของชุดไทยให้ชาวต่างชาติได้เห็นกันนะคะแล้วก็มีชาวต่างชาติหลายๆคนที่มาเที่ยวในงานนี้นะคะเราอยู่ในเขตเมืองนะคะเขตเมืองของประเทศเยอรมนีในเขตเมืองของ เมืองวุสบวกนะคะจะมีการจัดขึ้นทุกๆสองปีนะคะทางเขตเมืองเขาก็จะเชิญคุณพี่ มาแล้วก็บอกว่านะเขาอยากจะได้ให้คนไทยเนี่ยมาอ่า แสดงชุดไทยในงานเขตเมืองของเขาอะไรอย่างนี้เนาะเราก็จะรวบรวมหญิงไทยในต่างแดนของเรากันแล้วว่าใครมีชุดไทยแบบไหนไม่ว่าคุณจะเป็นชุดไทยแบบอะไรจะเป็นทางภาคเหนือภาคใต้หรือว่าภาคอีสานหรือว่าคุณจะมีชุดที่วิจิตรอลังการแค่ไหนก็ตามเอามาใส่ในงานนี้ได้เลยนะคะแล้วทีเนี้ยใครมีชุดไหนก็ตามนั้นเลยเนาะนะคะทีนี้เราก็จะได้ มีการแสดงโชว์ก่อนที่เราจะขึ้นโชว์เนี่ยนะคะ เราก็จะซ้อมกันอยู่เป็นแบบว่าเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะคะรู้สึกว่าจะสองหรือสามอาทิตย์เนี่ยแหละมีการฝึกเดินแล้วก็ฝึก พูดแล้วก็ฝึกการรำเราจะมีการรำโชว์ก่อนเนาะนะคะแล้วก็จากนั้นเราก็ นี่ไงนางรำของเราที่ใส่สร้อย สวยๆนี่แหละนะคะคือเป็นการรำเซิ้งก่อนที่จะขึ้นเดินจริงนะคะพอนางรำเซิ้งลงแล้วทีนี้ นางแบบที่จะโชว์ชุดไทยก็จะขึ้นเดินโชว์ต่อไปเลยนะคะแต่ละชุด มีความสวยสดงดงามกันไปแต่ละแบบแต่ละอ่า แต่ละแบบแต่ละอย่างที่ว่าใครชอบแบบไหนหรือว่าใครมีแบบไหนก็เอามาแสดงโชว์กันได้เลยนะคะนี่คือเป็นสิ่งที่ความภูมิใจของหญิงไทยเราที่อยู่ในต่างแดนแล้วยังทำให้ คนที่ในประเทศนั้นๆน่ะเห็นคุณค่าของชุดไทยเราอีกด้วยนะคะไม่ว่าจะอ่าเป็นการท่องเที่ยวของไทยเราหรือว่าอาหารของไทยเราคนต่างชาติเนี่ยก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมกันได้แล้วก็มาดูกันได้นะคะเรามีแสดงให้เห็นในงานด้วยนะคะทีเนี้ย เราก็จะตั้งกลุ่มกันขึ้นมาเนาะนะคะแล้วกลุ่มแต่ละกลุ่มนั้นนะก็จะมีการแสดงต่างๆกันออกไปนะคะ แล้วทีเนี้ยเราอยากจะให้ต่างชาติได้เห็นฝรั่งหลายๆคนนั่นน่ะเขาเข้ามาดูงานนี้เนี่ยอุ้ยเขาดีใจมากๆเลยนะเขาก็บอกว่าอุ้ยฉันภูมิใจกับเธอจังเลยนะเธอทำให้ประเทศของเธอนะมีคุณค่าทำให้ประเทศของเธอเนี่ย ดูดีขึ้นเยอะเลยฉันไม่นึกว่าประเทศของเธอน่ะจะมีชุดได้สวยขนาดนี้แล้วก็จะมีการรำฟ้อนได้ดีขนาดนี้ฉันคิดไม่ถึงเลยว่าคนไทยน่ะมีความดีหลายๆอย่างที่จะมาเผยแพร่ให้กับชาวต่างประเทศได้เห็นแล้วก็ได้รู้ ได้ศึกษาวัฒนธรรมของไทยเรา อุ้ยนะคะเราก็ชื่นเขาชื่นชมมาเราก็ดีใจเนาะที่เราได้ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เป็นแบบว่า เอ่อ จุดเล็กๆแล้วทำให้กลายเป็นจุดเด่นในสายตาของชาวฝรั่งเนาะเราก็มีความภูมิใจตรงนี้มากๆเลย แล้วก็ขอบคุณคุณพี่ที่เป็นแม่งานด้วยนะคะถ้าไม่มีคุณพี่ที่เป็นแม่งานน้องๆหลายๆคนก็คงจะไม่ได้ใส่ชุดสวยๆมาเดินให้ชาวโลกเขาได้เห็นเพราะว่า พี่เขาเป็นคนที่สร้างกลุ่มขึ้นมานะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ภูมิใจกันว่าเราได้มีวัฒนธรรมอันสวยสดงดงามให้ชาวต่างชาติได้เห็นแล้วก็ได้รู้ว่าคนไทยเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราไม่เคยลืมว่าเรามี วัฒนธรรมไทยเรามีชุดไทยอันโดดเด่นนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ